สวัสดีทุกท่านนะครับในวันที่ สาม เมษายนนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการแบ่งปันข้อคิดและก็พระพรที่ได้รับ จากการใช้เวลากับพระคัมภีร์ในแต่ละวันนะครับ ไม่ได้มาพบพี่น้องเป็นอาทิตย์เลยนะครับเนื่องจาก ทั้งศุกร์ประเสริฐอีสเตอร์นะครับ และที่พระคริสตธรรมกรุงเทพเองนะครับ พี่น้องที่รู้จักอาจารย์มาโนชอย่าลืมที่จะอธิษฐานเผื่อสำหรับสุขภาพของท่านนะครับแล้วการฟื้นฟู ท่านที่จะกลับมาสู่สุขภาพแข็งแรงโดยเร็วนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ที่มานาประจำวันได้ นำให้เราได้มาอ่านด้วยกันนะครับ มาจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบนะครับ ยอห์นบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงสิบและข้อที่สิบหกอีกหนึ่งข้อนะครับ เราอ่านไปด้วยกันแล้วก็คิดนะครับวันนี้มีบทเรียนมีข้อคิดอะไรบ้างสำหรับเรานะครับ แล้วก็ใช้คำถามง่ายๆสี่ข้อนะครับคิดไปด้วยกันว่า วันนี้มีอะไรบ้างที่นำมาใช้กับชีวิตของเราได้นะครับ ยอห์นบทที่สิบนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดและข้อที่สิบหก บอกความจริงกับท่านว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าไป ในคอกแกะทางประตู แต่ปีนเข้าไปทางอื่นนั้นเป็นขโมยและโจร แต่ผู้ที่เข้าทางประตูก็เป็นผู้เลี้ยงแกะนายประตูจึงเปิดประตูให้ผู้นั้น แกะย่อมฟังเสียงของท่านท่านจึงเรียกชื่อแกะของท่านและนำออกไป เมื่อท่านต้อนแกะของท่านออกไปหมดแล้ว <coughs> ก็เดินนำหน้า นักแกะก็ตามท่านไปเพราะรู้จักเสียงของท่าน ส่วนผู้อื่นแกะจะไม่ตามเลยแต่จะหนีไปจากเขา เพราะไม่รู้จักเสียงของผู้อื่น คำเปรียบนั้น พระเยซูได้ตรัสกับเขาทั้งหลายแต่เขาไม่เข้าใจความหมายของพระดำรัส ที่พระองค์ตรัสกับเขาเลย พระเยซูจึงตรัสกับเขาอีกว่าเราบอกความจริงกับท่านว่า เราเป็นประตู ของแกะทั้งหลาย บรรดาผู้ที่มาก่อนเรานั้นเป็นขโมยและโจร แต่ฝูงแกะก็มิได้ฟังเขาเราเป็นประตู ถ้าผู้ใดเข้าไปทางเราผู้นั้นก็จะรอดเขาจะเข้าออกแล้วก็ได้พบอาหาร ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ แกะอื่นซึ่งมิได้เป็นของคอกนี้เราก็มีอยู่แกะเหล่านั้นเราก็ต้องพามาด้วย และแกะเหล่านั้นจะฟังเสียงของเราเราจะรวมเป็นฝูงเดียว และมีผู้เลี้ยงเพียงผู้เดียว ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระองค์นะครับ และวันนี้เห็นชัดนะครับว่าไม่ต้องแปลกใจว่า บางครั้งเรา ฟังพระคัมภีร์เราไม่เข้าใจนะครับ นะครับข้อสิบหกบอก เขาฟังแล้วไม่เข้าใจความหมายเลย แต่พระเยซูตรัสและอธิบายเขาอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่เป็นความหวังใจของเราด้วยว่าเมื่อเราไม่เข้าใจ อดใจรอนะครับแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าจะให้เราได้เข้าใจแน่นอนนะครับ เราใช้คำถามคิดไปด้วยกันนะครับคำถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้ มีข้อไหนที่แตะใจเราบ้างนะครับ เป็นข้อประทับใจ หรือมีข้อไหนที่อยากจะเข้าใจเพิ่มเติม หรือเป็นข้อสงสัยนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมชอบมากนะครับ พระเยซูทรงเป็นผู้เลี้ยงนะครับ และพูดถึงเราเองด้วยในวันนี้ว่าเราทั้งหลายเป็นแกะนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ได้รับคือ เราทั้งหลายทุกคนนะครับ เป็นนายประตูด้วย เป็นผู้อารักขาแกะให้พระเยซูเข้าไป ได้พบกับคนนะครับ ขอให้เราได้เป็นนายประตูที่เปิดประตูสู่ครอบครัวของเรา สู่เพื่อนฝูงของเรา สู่ที่ทำงานของเรา สู่ญาติมิตรของเราใช่ไหมครับ เพื่อให้เขาได้พบชีวิตรอดนะครับ ข้อที่แตะใจนะครับ อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งเราอาจจะต้องฟังหลายครั้ง เพื่อจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ พระคัมภีร์วันนี้ยืนยันว่า พระเยซูเองจะอธิบายให้เราเข้าใจแน่นอนนะครับ มีพระคัมภีร์ที่จะอธิบาย มีเวลาที่พระเจ้าจะอธิบายนะครับ บางอย่างเราอาจจะไม่เข้าใจ ในเวลานี้ แต่เมื่อเราได้แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเผยอย่างชัดเจนมากขึ้นในเวลาของพระองค์นะครับ และวิธีง่ายๆนะครับ จากวันนี้สิ่งที่ประทับใจอีกอย่างคือเรารู้จักน้ำพระทัยได้ โดยการวัดง่ายๆครับ สิ่งนั้น ถ้ามันลัก ถ้ามันฆ่า ถ้ามันทำลายเรานะครับ ในการเข้าใกล้ชิดหรือรู้จักพระเยซูมากขึ้น สิ่งนั้นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าแน่นอนนะครับ อะไรก็ตามที่แย่งชิง ที่ทำลายหรือทำร้ายเรา ไม่ให้เราอยู่ใกล้ชิดพระเจ้า นั่นไม่น่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ขอให้เราได้อดทนและแสวงหานะครับ ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งโทษที่คน อย่าเพิ่งโทษที่สิ่งต่างๆนะครับ ของพระเจ้าทรงนำว่า มีอะไรบ้างที่จะช่วยเราใกล้ชิดพระเจ้า อย่าเพิ่งโทษคนอื่นนะครับ ลองสำรวจชีวิตดูว่าเรามีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อจะเข้าใช้ใกล้ชิดพระเจ้าได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ และอย่างสุดท้ายที่ประทับใจในวันนี้นะครับสำหรับผมเองคือ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้อ สิบหก วันนี้ใช่ไหมครับ แกะอื่นซึ่งไม่ได้เป็นของคอกนี้ คอกนี้ในที่นี้น่าจะหมายถึงชนชาติอิสราเอลนะครับ แกะเหล่านั้นเราก็ต้องพามาด้วย ขอบคุณพระเจ้านะครับ เราเป็นแกะพันธุ์ไทย เราเป็นคนไทยที่ฟังเสียงของพระเยซูเหมือนกัน และพระคัมภีร์วันนี้ยืนยันว่าวันหนึ่งนะครับ ผู้เชื่อทุกคน ทุกชาติทุกภาษา ทุกยุคทุกสมัยจะรวมเป็นหนึ่งเดียว และมีพระเยซูเป็นพระผู้เลี้ยงผู้เดียวนะครับ แต่เราระหว่างนั้น คนไทยอาจจะมี ผู้ช่วยผู้เลี้ยงใช่ไหมครับ ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้ามากมาย ที่กำลังดูแล แกะที่เป็นแกะไทย คนที่ประเทศต่างๆก็มีผู้เลี้ยงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ช่วย พระเยซูอยู่นะครับ แต่เราอย่าลืมนะครับ เรามีพระเยซูเป็นพระผู้เลี้ยงนะครับ เรามีผู้ช่วยผู้เลี้ยงเยอะแยะนะครับ นะพระคัมภีร์หนุนใจให้เราได้ลุกขึ้นมาได้เลี้ยงดูกันและกันด้วยใช่ไหมครับ แต่วันหนึ่งเราจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ไม่แบ่ง ตามภาษาหรือชนชาติอีกต่อไปนะครับ พี่น้องมีข้อไหนแตะใจมีข้อไหนที่เป็นข้อสงสัยลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่สองคือจากพระคัมภีร์วันนี้เนี่ยเราเห็น พระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ ในพระกิตติคุณขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเยซูเป็นอย่างไร นั่นคือพระลักษณะของพระเจ้าที่เราสังเกตได้นะครับ และอย่างหนึ่งคือพระองค์ที่เป็นพระเจ้าของเรา สมบูรณ์นะครับ ในพระองค์เอง ไม่มีทางที่จะขัดแย้งในพระองค์เอง พระเยซูบอกนะครับ ผู้ที่ไม่ได้เข้าไป ในคอกแกะทางประตู ผู้นั้นไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ ขอให้เราได้สังเกตนะครับ ถ้าอะไรก็ตามมาอ้าง พระนามพระเจ้า อ้างว่ามาจากพระเจ้า แต่ว่า ลักฆ่าและทำลาย อันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าของเรานะครับ พระลักษณะของพระเจ้าที่เห็นจากตอนนี้อีกคือ พระเจ้ายังตรัสอยู่นะครับในปัจจุบัน ทางพระวจนะพระองค์ ทางพระวิญญาณของพระองค์นะครับ และไม่ต้องห่วงนะครับ พระเจ้าอธิบาย สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ บางอย่างยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องรู้ใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ในเวลาของพระองค์ พระเจ้าตรัสและพระเจ้าอธิบาย เหมือนอย่างที่พระเยซูอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในวันนี้นะครับ และพระลักษณะอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมเห็นในวันนี้คือ พระเยซูเรียกนะครับ แกะของพระองค์ ผู้เรียกคือพระเยซูนะครับ ผู้ที่ได้ยินเสียงเรียกของพระองค์ เป็นแกะของพระองค์ และพระองค์ไม่เพียงแต่เรียก พระองค์เดินนำหน้าเรา และแถมยังรักเราจนยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อแกะของพระองค์นะครับ นี่คือความหมายของอีสเตอร์ใช่ไหมครับ ความหมายของ สุขประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ยอมสละชีวิตเพื่อแกะของพระองค์ คำถามข้อที่สามนะครับ คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์ยังไงบ้างนะครับ แน่นอนวันนี้เราได้รู้แล้วว่าเราเป็นแกะในฝูงแกะของพระเจ้านะครับ และเราได้เห็นอีกเหมือนกันว่าในทุกยุคใช่ไหมครับ มีคนที่แอบอ้างว่ามาจากพระเจ้า แต่ไม่ได้เข้าทางประตูใช่ไหมครับ แอบปีนเข้ามา แล้วดึงคนไปจากฝูงแกะ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ที่เราจะเป็นนายประตูที่ดี เราจะเป็นผู้เฝ้าฝูงแกะที่ดีนะครับ ช่วยกัน เพื่อที่จะไม่มีใครแอบอ้างและนำคนออกไปจาก ฝูงแกะของพระเจ้าของเรา ทางหนึ่งที่ช่วยได้ใช่ไหมครับ คือเราต้องคุ้นเคยนะครับ กับเสียงของผู้เลี้ยง พระคัมภีร์วันนี้พระเยซูบอกนะครับ บอกว่า ถ้าแกะ ไม่รู้จักเสียง ผู้อื่นแกะจะไม่ ตามเลย แต่จะหนีไป เพราะไม่รู้จักเสียงของผู้อื่น นี่เป็นคำถามที่ดีถึงเราทุกคนนะครับ วันวันนี้เราคุ้นเคยกับเสียงใคร คุ้นเคยของเสียงของ พระเยซูคริสต์ของเราหรือเปล่านะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ที่ผมย้ำเสมอว่าสำคัญมากนะครับ คืออย่าให้เราเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะเท่านั้น แต่ขอให้มีโอกาสได้คิดด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้มี พระพรหรือมีสิ่งที่นำมาใช้กับชีวิตของเราอย่างไรนะครับ ลองคิดสักหนึ่งอย่างนะครับ เขียนไว้ จดไว้ โน้ตไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้กับชีวิตของเราในวันนี้ หรือมีใครบ้างนะครับ ที่เราเป็นนายประตูของเขาอยู่ คอยเฝ้าอยู่ และตั้งใจจะเปิดประตูให้พระเยซูเข้าไปหาเขานะครับ ฝากมอบเขาไว้ในคำอธิษฐานด้วยกันนะครับ ในเวลานี้ อธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูที่เป็นพระผู้เลี้ยงของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นทั้งฝูงแกะของพระองค์ และเราแต่ละคนล้วน เป็นนายประตูที่กำลังเป็นผู้อารักขา แม้ว่าคนในครอบครัวของเรา แม้ว่าคนในชุมชนของเรา คนที่เป็นเพื่อนของเรา พระเจ้าให้เราได้เปิดประตูเพื่อให้พระเยซูคริสต์เข้าไปในชีวิตของคนที่อยู่รอบข้าง ให้เขาได้เข้าไป ให้เขาได้พบกับชีวิตที่บริบูรณ์อย่างที่พระองค์สัญญาในวันนี้ ขอพระองค์ทรงปกป้องเราเองเช่นเดียวกัน ในฐานะที่เราเป็นแกะด้วยเช่นเดียวกัน ที่จะคุ้นเคยกับเสียงของพระองค์และไม่หลงไปเมื่อมีคนมา พยายามที่จะลักฆ่าหรือทำลาย ขอให้เราได้ แสวงหาและรู้จักน้ำพระทัยพระองค์ ขอให้เราไม่ท้อแท้ใจเมื่อบางอย่างเราอาจจะฟังไม่เข้าใจ แต่ขอให้เราได้เชื่อวางใจเหมือนอย่างในวันนี้ ที่พระเยซูคริสต์อธิบายพระองค์เอง และอธิบายอย่างชัดเจน ให้เราได้รู้จักพระเจ้าของเราอย่างชัดเจนมากขึ้นทุกวันในการติดตามพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องที่คนที่ร่วมติดตามนะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ขอพระเจ้าทรง ดูแลและอวยพรนะครับ ในการได้แสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ อย่าลืมที่อธิษฐานเผื่อกันและกัน แล้วก็ใช้เวลากับพระวจนะนะครับในแต่ละวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ